รถนอกกระแส ลดราคาลง 50%
ป๋อ
ลดราคา 50% จาก 800,000 วันนี้เหลือ 400,000
ป๋อ
กับค่างวด 5,000 รถนอกกระแส 4 ประตูเกียร์ออโต้ MG รถน้องใหม่ รถเจ้าสัวนะ CP ดูเลยเลขไมล์น้อยๆออโต้ 4 ประตู สั่งการด้วยเสียง ใช้ยังไงไม่รู้หวัดดี MG
ฮัลโหล MG
เออฮัลโหล MG เปิดห้องเครื่องหน่อยนะ MG เปิดห้องเครื่องเสร็จไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หน่อย <laughs> อ้าวอ้าวเปิดห้องเครื่องได้จริงๆ
โอ้โห
เอ้ยเป็นไง โอ้มันมีโช้คมันมีโช้ค
ซัมนี่ก็เล่นได้
ลดราคา 50%เหลือ 400,000 กับค่างวด 5,000 มี 25 คัน เหมารถ MG มา รุ่นเริ่มทยอย
ยึด
<laughs> รุ่นเริ่มทยอยยึดกันแล้ว แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว